รีไทยรถสวยจังหวัดสุราษฎร์ธานีวันนี้นะคะ มาเจอเจอน้องแป๊บช่วงบ่ายอีกแล้วค่ะพี่ๆใครเข้ามาแล้วนะคะ ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ ฝากกดใจ ฝากกดติดตามกันก่อนเลยค่ะพี่ๆวันนี้ก็จัดรถตู้มาให้อีกแล้วสำหรับใครที่กำลังตามหารถตู้นะคะ หรือว่าเป็นรถเก๋งพี่ๆตอนนี้เข้ามาหลายคันมากๆ ปีใหม่แล้วก็ไมล์น้อยด้วยพี่ๆปีใหม่แล้วก็ไมล์น้อยด้วยพี่ๆนี่จัดมาให้เลือกหลายคันกันเลยนะคะ นี่ใครอยากได้ส่วนของตัวรถตู้นะคะ ใช้งาน สภาพสวยๆแต่ง วี ไอ พี จัดเต็มก็มีมาเช่นเดียวกันนะคะพี่ๆบอกได้เลยจัดไฟแนนซ์ป้ายขาวป้ายฟ้าป้ายเหลืองได้ จัดไฟแนนซ์ป้ายขาวป้ายฟ้าป้ายเหลืองได้เนาะสภาพตัวรถต้องบอกเลยว่าสวยมากๆเลยพี่ๆใครอยากจัดต้องมาจัดเลยเนาะบอกก่อนเลยว่าจัดง่ายออกง่าย เอกสารไม่ยุ่งยากค่ะพี่ๆค่ะเข้ามาชมดูรถที่ร้านบอกได้เลยเสรีไทยของเรามีทั้งหมดสามสาขานะคะ มีกรุงเทพมหานคร มีสุราษฎร์ธานีอยู่ที่เสรีไทยสี่แยกตะปานและที่ปั๊บไลฟ์อยู่ก็จะเป็นสาขาฝั่งสนามบินหัวเตยพุนพิน จังหวัดสุราษฎร์นั่นเองพี่ๆก่อนอื่นใครเข้ามาแล้วคะช่วงบ่ายฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดจงกดใจให้ด้วยนะคะเผื่อมีญาติๆพี่ๆน้องๆกำลังมองหาในส่วนของตัวรถตู้ รถเก๋งแล้วก็จะเป็นในส่วนของตัวรถเชิงพาณิชย์นะคะสวยๆมีให้เลือกมากมายนี่จัดเวนจูรี่มาให้ รถตู้คอมพิวเตอร์ รถตู้คอมพิวเตอร์เวนจูรี่นะพี่ๆให้เลือกหลายคันตัวนี้ได้ประตูสไลด์ไฟฟ้า สภาพคือสวยมากๆนะคะ สภาพต้องบอกเลยว่าสวยมากๆพี่ๆใครตามหารุ่นนี้อยู่ต้องรีบจัดเนาะต้องรีบจัดเลย ได้ในส่วนของตัวเกียร์ออโต้นะคะ กุญแจ Energy Start Stop นะคะ ตัวนี้กุญแจ ได้ระบบ Push Start แล้วก็กุญแจ Immobilizer นะคะพี่ๆกุญแจรีโมทของเรานั่นเอง ตัวนี้มาพร้อมกับตัว Smart Entry นะคะ สวยๆเลย ตัวเบาะก็ปรับได้นะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ตัวเบาะต้องบอกเลยว่าปรับได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาพี่ๆเป็นเบาะหนังสีดำอย่างดีเลย ตัวนี้มีระบบนวดมาให้ด้วย สาม ตำแหน่งนะพี่ๆ ตัวนี้คู่หน้า บอกได้เลยเป็นรถครอบครัวก็ได้ เป็นรถสายเชิงพาณิชย์วิ่งงาน หรือวิ่งทัวร์ดีลกับโรงแรมวิ่งอิสระนะคะ วิ่งคิวงานได้เลย หรือจะใช้ในครอบครัว ตัวนี้ก็บอกเลยว่าตอบโจทย์มากๆ พี่ๆ เบาะสภาพสวยส่วนของตัวท็อปเครื่อง สามจุดศูนย์ วี นะ ตัวนี้เป็นประตูสไลด์ไฟฟ้าพี่ๆทั้งสองบานเลยซ้ายฝามีระบบป้องกันการหนีบมาให้ด้วย มีระบบป้องกันการหนีบมาให้ด้วยค่ะพี่ๆ พรมกระดุมจัดมาให้แบบรอบคันสวยๆพร้อมเสิร์ฟกันเลยนะคะ พรมกระดุมรอบคันจัดมาให้สวยๆพร้อมเสิร์ฟแล้วก็เข็มขัดนิรภัยมาให้ครบทุกตำแหน่ง ตัวนี้มีระบบป้องกันการหนีบเนาะพี่ๆนี่เดี๋ยวมาดูเนาะ มันกันหนีบยังไงนี่สไลด์มาแล้วกึ๊บนะคะ ก็จะมีระบบป้องกันการหนีบมาให้เลยเนาะระบบ safety ความปลอดภัยเรียกได้ว่าจัดมาให้ โอเคเลยสำหรับรุ่นนี้ ตัวนี้สเกิร์ตสปอยเลอร์ชุดแต่งมาให้รอบคันนะคะพี่ๆตัวน้องเป็นสีขาวมุกได้ในส่วนของตัวล้อแม็กอลอย ได้ในส่วนของตัวล้อแม็กอลอยสภาพสวยยางใหม่ดอกยางหนาเนาะตัวนี้จัดยางใหม่ดอกยางหนามาให้ด้วยพี่ๆใครที่แบบต้องการในส่วนของตัว รถตู้ไปใช้งานตัวนี้ได้ตัวยาง สองศูนย์ห้าทับเจ็ดสิบ ตัว อาร์ สิบห้า เนาะตัวนี้จัดยางปีใหม่ให้สภาพก็คือจะสวยงามนะคะ ตามที่น้องแป๊บรีวิวให้ชมเลยตัวนี้นะคะ เป็นเกียร์ออโต้ในส่วนของตัวเกียร์ก็เป็นเกียร์ออโต้เป็นขั้นบันไดเนาะตัวนี้กุญแจรีโมท immobilizer มาให้ อีก สองดอกกันเลย ในส่วนของตัวหน้าจอตอนกลางเราก็